สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาพูดถึงทฤษฎีบทวีต้านะครับ ซึ่งเป็นทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องกับผลบวกของคำตอบ ผลคูณของคำตอบว่ามีความสัมพันธ์อย่างไรกับสัมประสิทธิ์ของสมการพหุนามนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยคำถามคำถามนี้ก่อนนะครับ จงหาสมการกำลังสองที่มี r และ s เป็นคำตอบนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเราเจอคำถามนี้เราก็ต้องการจะตอบไปทันที เราก็ตอบแบบนี้เลยครับ x ลบ r คูณ x ลบ s เท่ากับศูนย์แน่นอนครับ สมการนี้จะมี r และก็ s เป็นคำตอบนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราแจกแจง x เข้าไป แจกแจงลบ r เข้าไปนะครับ ดูนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับเราก็จะเห็นได้ว่านี่นะ r และ s เป็นคำตอบนะครับเราก็จะเห็นอะไรครับว่าตำแหน่งของผลบวกของคำตอบนี่อยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่อยู่ที่ตำแหน่งสัมประสิทธิ์ของ x นะครับ แต่ว่ามีเครื่องหมายลบอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ผลคูณของคำตอบ r คูณ s เนี่ยนะครับ r คูณ s ก็จะอยู่ที่ตำแหน่งของพจน์ค่าคงตัวของสมการพหุนามนะครับแล้วก็ถ้าอย่างนั้นถ้าจะเขียนเป็นสูตรนะครับเราก็จะได้ว่าถ้าเราไปเจอสมการ x กำลังสองลบ ax บวก b เท่ากับศูนย์นะครับโจทย์สั่งให้หาผลบวกของคำตอบนะครับ เราก็ไม่ต้องไปหาคำตอบแล้วก็คำตอบมาบวกกันทำแบบนี้เสียเวลานะครับเราก็ไปดูสัมประสิทธิ์ของ x เลยครับ สัมประสิทธิ์ของ x คือลบ a ใช่ไหมครับ ดังนั้นผลบวกของคำตอบ ก็จะเท่ากับ a แบบนี้ได้เลยนะครับทำนองเดียวกันครับ ผลคูณของคำตอบ ก็จะเท่ากับเราก็ดูนี่พจน์ค่าคงตัวได้เลยครับ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายด้วยนะครับ ได้ทันทีนะครับ ได้ b นะครับ ทีนี้ถ้าที่พูดมาเนี่ยนะครับ สัมประสิทธิ์ของ x ยกกำลังสองต้องเป็นหนึ่งนะครับ ถึงจะดูผลบวกของคำตอบได้จากสัมประสิทธิ์ของ x แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายซะ ผลคูณของคำตอบดูจากพจน์ค่าคงตัว แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมาย ข้อสำคัญคือสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองเป็นหนึ่งท่านก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วถ้าสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองไม่ใช่หนึ่งก็ยกตัวอย่างเช่น ก็ขยับพจน์นิดนึงนะฮะ ขยับสัมประสิทธิ์มานิดนึง มาเจอสมการนี้ครับเป็นรูปทั่วไปของสมการพหุนามดีกรีสองเลยนะครับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์นะครับ เราไปถามผลบวกของคำตอบเราจะตอบเท่าไหร่ดี ก็หลักการนะครับ ก็ทำสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองให้เป็นหนึ่งก่อนนะครับ โดยการนำ a หารตลอดทั้งสมการ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผลบวกของคำตอบ ก็จะเท่ากับ เราก็ไปดูสัมประสิทธิ์ของ x ครับ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายครับ ก็กลายเป็นลบเศษ b ส่วน a นะครับ ทำนองเดียวกันครับ ผลคูณของคำตอบ ก็จะเท่ากับ ก็ไปดูพจน์ค่าคงตัวครับ ก็คือเศษ c ส่วน a นะก็ได้แบบนี้นะครับนะถ้าเกิดว่าสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองไม่ใช่หนึ่งแต่ว่าเป็น a นะครับผลบวกของคำตอบจะเท่ากับเศษอ่ะลบเศษ b ส่วน a นะครับ ผลคูณของคำตอบจะเท่ากับเศษ c ส่วน a นะ ดูตำแหน่งนะครับว่าเอาตรงไหนตั้งเอาตรงไหนหารนะครับ ทีนี้ถ้าเราขยายต่อไปเป็นสมการผู้นำดีกรีสามครับ ตั้งโจทย์แบบนี้นะครับ จงหาสมการกำลังสามที่มี r s และก็ t เป็นคำตอบ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าถามปุ๊บให้ตอบปั๊บเนี่ย ก็ตอบสมการนี้แน่นอนครับ ทุกคนตอบสมการนี้แน่นอนอืมทีนี้เราก็แจกแจงนะครับแจกแจงอาจจะเอาคู่นี้ก่อน แจกแจงกันเข้าไปก่อนนะครับ แจกแจงเข้าไปก่อนเสร็จแล้วอะไรก็แจกแจงเข้าไปในวงเล็บนี้อีกที เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ทุกคนไปลองทำดูได้นะครับอันนี้ครูก็จะแจกแจงให้เสร็จสรรพ จัดรูปให้เสร็จสรรพเลยนะครับ จะได้แบบนี้ครับทีนี้ก็นักเรียนก็ไม่ควรเชื่อนะครับ ควรที่จะไปลองทำดูนะครับ ว่าได้แบบนี้จริงไหมขอขยับนิดนึงปึ๊บอ่ะโอเค ก็จะเห็นได้ว่าผลบวกอ่ะถ้าเกิดเราดูที่สัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองนะครับ ก็จะเป็น r บวก s บวก t แต่ว่ามีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าด้วยแต่ว่าถ้าโจทย์สั่งให้หาผลบวกของคำตอบ เราก็ไปดูได้จากสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายซะนะครับ ถ้าเกิดโจทย์ถาม r คูณ s บวก s คูณ t บวก t คูณ r เราก็ไปดูที่สัมประสิทธิ์ของ x ครับ ถ้าโจทย์ให้หาผลคูณของคำตอบเราก็ไปดูที่พจน์ค่าคงตัว แต่จุดสังเกตนะ ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายด้วย ในกรณีเป็นสมการกำลังสามเมื่อกี้สมการกำลังสองไม่ต้องอพอเวลาจะไปหาผลคูณของคำตอบไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ แต่พอเป็นสมการกำลังสามพอให้หาผลคูณของคำตอบไปดูพจน์ค่าคงตัวเหมือนกัน แต่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายด้วยนะครับ โอเคครับ ทีนี้ เพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เอาแบบ full option ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเจอสมการนี้ครับ ax กำลังสามบวก bx กำลังสองบวก cx บวก d เท่ากับศูนย์นะนี่ก็เป็นสมการกำลังสามในรูปทั่วไปนะครับ โจทย์ถามจงหาผลบวกของคำตอบ จงหาผลคูณของคำตอบแบบนี้ครับ เออมันจะหาได้ยังไงนะครับก็สมมุติไปนะครับว่า R S แล้วก็ T เป็นคำตอบของสมการข้างต้นนะครับ เป็นคำตอบของสมการนี้นะครับ อ่า โอเค ทีนี้ถามว่า r บวก s บวก t จะหาได้อย่างไร เราก็ต้องไปดูที่สัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ แต่นี่อย่าลืมนะครับ ตรงนี้สัมประสิทธิ์ของ x กำลังสามเป็นหนึ่งนะครับ ที่ที่บอกว่าให้ไปดูจากสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายเนี่ย สัมประสิทธิ์ของ x กำลังสามต้องเป็นหนึ่งนะ แต่ตอนนี้สัมประสิทธิ์ของ x กำลังสามกลายเป็น a ซะแล้วเราจะไปดูสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายตอบลบ b แบบเนี้ยผิดนะครับ ต้องทำสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสามให้กลายเป็นหนึ่งก่อนนะครับ โดยการนำ a หารตลอดทั้งสมการครับ สมการก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับได้แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้ครับเราก็ค่อยไปดูสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองก็เปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ ก็จะกลายเป็นลบ b ส่วน a ครับผลบวกของคำตอบนะ ลบ b ส่วน a สมการกำลังสามสมการกำลังสองนี่เหมือนกันนะฮะ ลบ b ส่วน a ทีนี้ตัวนี้ครับ rs บวก st บวก tr ครับขอโทษฮะ rs บวก st บวก tr ก็จะเท่ากับเศษ c ส่วน a นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ผลคูณของคำตอบนะครับ อาร์ เอส ที นะครับ ก็จะได้เป็นลบ d ส่วน a นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็จบจริงๆจริงๆมันยังมีอีกแต่ว่าที่ออกข้อสอบการที่ใช้กันบ่อยก็แค่เป็นกรณีของสมการกำลังสองกับสมการกำลังสามนะครับ จริงๆมันก็มีดีกรีสี่ดีกรีห้าดีกรีหกก็มีวิธีการดูผลบวกของคำตอบแล้วก็ผลคูณของคำตอบด้วยวิธีการแนวคิดแบบนี้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับสมการพหุนามดีกรีสามนะครับ ผลบวกของคำตอบนะครับ ลบ b ส่วน a นะ ผลคูณนี่ c ส่วน a นะครับดูนะดูเอามาจากหยิบมาจากตรงไหนตัวเศษหยิบมาจากตรงไหนตัวส่วนหยิบมาจากตรงไหนนะครับผลคูณของคำตอบนะครับต้องติดลบด้วยนะพอเป็นสมการพหุนามดีกรีสามต้องติดลบด้วยลบ d ส่วน a นะครับโอเคก็จบเรื่องของ ทฤษฎีบทวีต้าไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ